คือ ที่จริงอะคลิปนี้มันเป็น part ที่ เท่าไหร่แล้ววะ ที่3ที่จริงอะที่จริงจะเป็นที่4ละเพราะว่าผมอัด part 3ไว้แล้วก็ เสีย ใช่เสีย คลิปเสียครับ จบเลย แล้วผมก็เดินมาหาหมู่บ้านอะไรเรียบร้อย นั่นแหละ ก็ไม่ได้อัดให้ดู แล้วก็หมู่บ้านที่จริงผมเจอ2หมู่บ้านนะอีกหมู่บ้านหนึ่งเป็นหมู่บ้านสวรรณาแล้วมันอยู่ไกล แต่ก็ มาเลยมาเอาหมู่บ้านนี้แทนเพราะว่ามันอยู่ใกล้กว่าแล้วก็ มันเป็นไบโอมเพลนด้วย ลืมเอาเตียงว่าเอ้ยไม่มีของเลยเหรอ กระจุกกระจุก <laughs> กระจุกเกิดกระตุกจัดแต่ว่าเพราะว่าใส่ resource pack เฟสฟูเข้าไปด้วย ไม่ชอบยังไงมันดูเนียนๆตาแปลกๆจัง เออกระตุกมาเนี่ย ดูกระตุกกระตุกปะ รู้สึกมันกระตุกกระตุกยังไงไม่รู้อะ โอเคอันนี้รู้สึกว่ามัน ค่อนข้างที่จะ ดีกว่าเดิมนิดนึง ในเรื่องของการกระตุกนะ แต่ว่า <laughs> ของก็ไม่มีเหมือนเดิม <laughs> นี่ผมเดินหาทั่วเนี่ยไม่มีของเลยเนี่ย ไม่มีของให้เลยคือสวรรณายังมีให้นะไอ้ตรงหมู่บ้านสวรรณา สวรรณาเนี่ยไม่สวรรณา แต่นี่ไม่มีเลยจริงไม่มีกล่อง <laughs> ไม่มีกล่องเลยมีแต่ถ่าน เอาถ่านก็ได้ อุ้ยได้เยอะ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  แล้วก็เดี๋ยวไปอัปเดตที่บ้าน อันนี้คงไม่มีอะไรแล้วมั้งอันนี้ผมจดเอาไว้แล้วว่าอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้เป็นรอยอัดคลิปไปนั้นนะ คลิป insert ขาเข้า ไม่ได้ใช้โกงเลยคือขาเข้ามันต้อง อัดคลิปเอาไว้นะโดยการแบบเท่ๆ แล้วก็ ทำอะไรดีอะของก็ไม่มี <laughs> นี่ของมีแต่วันนี้พ่อค้าโอ้โห แล้วก็ผมจะทำจะแลกของก็คือคิดไว้นะแผนที่จริง part นี้มันทำปลูกพืชเรียบร้อยแล้วใช่ปลูกฟาร์มอ้อยเรียบร้อยเลย ที่จริงผมจะทำเขาเรียกว่าไงนะ หาแร่เพชรเยอะๆโดยการตีบวก enchant pickaxe เพชรจะได้แบบ มีใช้ไง ทีนี้ต้องโอนย้าย พวกนี้ไปนู่นไงซึ่งรู้สึกว่า ถ้าโอนย้ายมัน ลำบากหรือเปล่า ถ้าเพราะว่ามันต้อง ทำทางเนเธอร์ไหนจะต้องพาคนไปรางรถไฟอีกซึ่งมันรู้สึกว่าจะ ลำบากไปนิดนึงกับของที่ยังไม่มีเรื่องอะไรนี่ ต้นไม้มีครึ่งเดียว ว่าไงหนู ว่าทำไมกูขุด เอ้า ทำไมมันนี่ตัดทั้งหมดให้วะ งง คือปกติแล้วผมตัดทีเดียวมันจะหลุดมาทั้งต้นไง ตามที่เราเล่นกันมาตั้งนาน ทำไมแต่ทำไมมันรู้สึกว่ามัน การสร้าง world มันของมัน การ generate ของมันมันแปลกๆ ไม่รู้ คือมันแบบ งง โอเคตอนนี้ก็เอาเตียงมาไว้ กลางหมู่บ้านละ กะจะให้มัน ขยายพันธุ์แล้ว เอ้าสีเหลืองหายไปไหน ผมขโมยนี่มาด้วยเนี่ยนี่ไอขนแกะมาเนี่ย เอามาทำเป็น เขาเรียกว่าไงนะ ทำเตียงเพราะว่าพวกนี้มันต้อง ใช้เตียงในการขยาย ก็คือไม่ทันทำอะไรเลยก็ มืดอีกแล้ว <laughs> มืดอีกแล้วนะ นี่ครับเป็นแพลงให้หมด ครับโต๊ะครับ เอาเตียงมาเลยครับ5เตียงเอาไปเลย ยกให้ พี่ยกให้เอามาอีก เอาไปเอาไปไปนอนซะ มีพอไหมเอาไปอีก เอาเตียงมีพอไหมมีพอไหม เอาไปนอนซะเอาไปเอาไป มีอีกไหม มีให้กูอีกไหม <laughs> เตียงอะต้องการ โอเคประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยว จะทำอาชีพให้มันเป็นอาชีพ Fisherman ซึ่งมันจะ มีการแลกสตริงได้ด้วย แล้วก็ เดี๋ยวมาทำแล้วกัน ขี้เกียจ นอนก่อน เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องสร้างสิ่งที่เรียกว่าบาเรล เราก็ต้องตกปลาด้วยนี่หว่า ต้องกลับไปเอา อะไรนะ ไอ string เพราะเรามีฟาร์ม string ละ บาเรลได้มาแล้ว เราต้องคัดเลือกคนก่อน <laughs> เพราะว่าเราจะต้องบีบบังคับ ให้คนมันอยู่กับที่ตลอดเวลาเราจะได้ trade กันง่ายกว่า เอาใครดีนี่ยืนนิ่งๆเลยโป้ง โป้งโป้ง ให้ไวโอ้โหไม่ทัน ในที่สุด ก็ได้สักทีโอ้ย กลับบ้านเขาแล้วกัน มาแล้วจู้มาแล้วเจ้ นี่เป็นไงล่ะเปลี่ยนไปเยอะเลย คือ ฟาร์มอ้อยใช่ไหมเราทำฟาร์มอ้อย part ไหนล่ะ รู้สึกว่าจะ part 3ที่ผมทำเอาไว้ผมลืมไม่ได้ว่าอาจจะลืมละ แล้วก็ อะไรผมทำอันนี้ตอนแรกทำอันนี้เอาไว้ถูกไหม เก็บแป๊บนึง <laughs> เยอะเกิน โอเค part แรกก็คือทำไอ้เครื่องนี้ถูกไหม นี่ เครื่องนี้เครื่องใยแมงมุมที่ปั๊มได้เต็มหมดละ แล้วก็ผมก็ทำเตาปิ้ง เอาไว้ปิ้งเอาเลเวลเนี่ย <laughs> ดูทองแดงนี่ <laughs> โคตรเยอะเลย แล้วก็ part 3ที่อัดเอาไว้แล้วก็คือทำฟาร์มนี้ ก็คือ เพราะเรามีอันนี้เยอะมากผมมีเยอะมากก็เลยทำจนครบละ ขาดไปต้นนึง <laughs> ช่างมัน แล้วก็นี้ไปหามาแล้วไปล่อจากวัวไปล่อจากฝั่งนี้มั้งแล้วก็แกะ ฝั่งนู้นจะเป็นไก่ ก็เอามาตั้งเรียบร้อยมันก็ให้อาหารแล้วกัน เอาไปจ้าลูกๆเอาไปจ้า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  เอาเลยจ้าเอาเลยจ้าเอาเลยจ้า ส่วนชูก็กินค่อยเก็บละกันขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจ เรา นี่ไม่มานานเลยผมไม่มานานเลยผมอัปเดตอันนี้แหละ คือ ด้วยความที่มัน จะได้ใส่ของได้เยอะๆไง อันนี้ไม้เก็บหน่อยเก็บไปด้วย แล้วก็ หิน ดิน แล้วก็เมล็ดพันธุ์พืช แล้วก็อันนี้เป็นอาหาร เอาแล้ว เร็วเร็วเร็วอันนี้อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ อันนี้คือของจิปาถะ ต่างๆนานา ที่อยู่ช่องนี้อันนี้เป็นแร่ดิได้เพชรมา7ก้อน part ไหนไม่รู้ได้มา แล้วนี้ได้มาจากไหนวะ นี่ได้มาจากไหนอะ คือผมไป trade มาแล้ววะ รู้สึกว่าจะไป trade มา หรือเปล่าวะ ไป trade มา ใช่หมู่บ้านสวรรณา แต่ไปแล้วขี้เกียจไปไกลมาก ขออยู่หมู่บ้านล่าสุดแล้วกันนี่ NPC Plane จะอยู่ที่242ซึ่ง อยู่ไม่ไกลเกินมัน200บล็อกไง ถ้าสวรรณานู่น400 404 400กว่า แล้วก็ได้ หาแร่เหล็กก็มีนิดเดียวตอนนี้ คือต้องการจะหาแร่เหล็ก31ก้อน ต้องการ ที่ขุดดีๆจะได้ลงไปขุดข้างล่างไงเพราะว่าตอนนี้ที่ขุดเรามันกากแล้วมันแบบขุดนาน ต้องการอัปเกรด ใช้ หา Fortune Mending อะไรพวกนี้ แล้วก็ enchant ด้วย ทีนี้ ลืมอะไรปะ จะมาเอาอะไรแล้ว ออกมาเอา string แล้วก็ stick แม่ลืม string เหรอไม่มีเหรอข้างบนเลยครับอันนี้ก็ เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแต่ก็ไม่มาก <laughs> เล็กน้อยแต่มันก็ไม่มาก อู้ sugar cane แบบ กระนำเวอร์ กระนำเวอร์เวอร์ดีแล้วก็ ครับไปตกปลาสัก อันเดียวพอ ขี้เกียจตกเยอะ เอาปลาไปใส่ชาวประมงหรอก คือผมก็นั่งดูนะว่า มีแซลมอน <laughs> ทำไมกูไม่ ฆ่าแซลมอน ล่ะ อันนี้งง งงมาก ถูกไหม ตกปลาให้เหนื่อย มึงก็แค่เดินไปฆ่า แซลมอนแซลมอนแซลมอนจบละ ไอ้งงเลย โอ้ยตายตาย นี่นะอยากรู้มันใกล้แค่ไหน หมู่บ้านก็แค่ผ่านป่าตรงข้ามบ้านอะ นี่แล้วก็มันวัวอยู่ข้างล่าง นี่แล้วก็เดินขึ้นเขามาโอ้ยเกือบตกลงไป นี่ขึ้นมาตรงๆเลยไม่ตรงหรอกมันเฉียงเฉียงเฉียงไปทางไหนไม่รู้ <laughs> นี่เดินขึ้นมานิดเดียวแล้วก็จะเจอหมู่บ้านละ ระหว่างที่หาแกะพอดีแล้วก็มาเจอ แล้วก็มีแมวด้วย เอา กูได้มาจากไหน <laughs> เอา ฝ่วย กูร่วงนี่ไงเอา แล้วกูจะให้คนนี้เอา อ๋อมันไม่จำเป็นต้อง ใช้ปลาหรอ แค่นี้มันก็ ฮะ อ๋อแค่เดินผ่านแค่กล่องนี้มันก็ได้แล้วหรอกูก็ไปสาไปหาปลา เอา <laughs> โธ่ อันนี้คือเอามา trade emerald ส่วน ไม่รู้มันจะได้เป็น เขาเรียกว่าไงอ่ะจะได้เป็นในนั้นไหม เขาเรียกว่าอะไรวะ สมุด enchant อะไม่แน่ใจว่าจะมีไหมเพราะว่า ไม่เคยทำมาให้หมู่บ้านให้ชาวบ้านเป็นอาชีพนี้ ซึ่งก็ ต้องลุ้นโดยการ ทุบออก แล้วก็วางใหม่ แล้วกล่องไปไหนเอาอยู่ดี วาง ใครได้อาชีพนี้ไป ใครจะเป็นคนถืออาชีพที่ไปแล้วไปไหนแล้ว เจ้าตัวไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่เอ้า จะได้เป็นอะไรแทนเนี่ย อ๋อคือ มึงย่างให้กูโดยการใช้ emerald หนึ่งอัน พ่อมึงอะ ไหนลอง test ดูซิว่า ถ้าผมถอดออกอ่ะนี่มันจะเปลี่ยนไหมอ๋อน่าจะไม่เปลี่ยนนะคิดว่า ไม่ใช่อะไรหมายถึงว่า น่าจะไม่มีสมุดหรือเปล่าในนี้เพราะว่าถ้าหนังสือเล็กขึ้นนั้นน่าจะมีพวก librarian ไหม ไม่แน่ใจอาชีพอะไร ที่มันจะมี สู่ enchant ให้เลยอ่ะอันนี้น่าจะ trade แค่ emerald ก่อน ใช่เพราะเรามีเยอะมาก แต่อยากได้ไปนู่นอะ ไกลไหมวะ คือถ้าทำรางรถไฟ ก็ต่อยาวไป น่าสนใจน่าสนใจ ผมจะลองต่อรางรถไฟมานี่แล้วกัน สรุปง่ายๆเลยฮะ ขี้เกียจทำรางรถไฟ เพราะรางรถไฟมันมีไม่พอ ประเด็นคือมันมีไม่พอเลยต้อง มาพึ่ง <laughs> การขุด obsidian <laughs> มัน ต้องต่อต้อง200บล็อกแล้วรางรถไฟมีไม่ถึง นี่แล้วก็มาขุดอันนี้ทำ Nether ซะเลย โหโคตรนานเลยเราต้องใช้ตั้ง20ก้อน โอเคตอนนี้ เตียงของ เตียงเก็บก่อนแล้วกัน แล้วก็ จะมืดแล้วยังเนี่ย ขออนุญาตจะเพิ่งมืดนะแล้วก็ทำฟริน ทีนี้ คือถ้าผมเข้าไปแล้วตาย เลเวลตก เลเวลหาย part หน้าเขาต้องทำ สิ่งที่เรียกว่าฟาร์ม monster ก่อนแล้วกัน ไป นี่โอ้โห biome ที่อะไรโห ไม่เกิดที่ดีหน่อยวะ ไม่ชอบ biome เฮียนี่เลย ลืมเอาหินมา คือ biome นี่ลาวามันเกิดละเอากูไปตัดไม้มาได้ยังไงเนี่ย ขอหินหน่อยแล้วกัน ทีนี้โอ้โห โอ้โห โอ้ what the fuck ขออนุญาต ขึ้นก็ไม่ได้ลงก็ไม่ได้ ชิบหายละ ชิบหายละชิบหายละต้องฆ่า ละ ไปซะเอาไม่หล่น ไม่หล่นนะหล่นไปซะ หล่นไปซะ นี่วางพื้นไม่โอ้ยทำไมมันลำบากขนาดนี้วะ ใครมันอัปเดตเวอร์ชันนี้ มันไทยโอ้มันยากกว่าเดิมเยอะเลย นี่ใครยิงอะไรมาเนี่ย เอาพังซะละ คือผมจะทำห้องปิดเอาไว้ก่อน save ต้อง save ก่อน save ตัวเองเอาไว้ก่อน ตายขึ้นมา เลเวลหาย ประมาณนี้ ปิดล้อมไม่ได้ไว้อย่านะอย่ามีใครมาหงมาหินแล้วกันนะ บอกก่อน ใครอย่ามายุ่งแล้วกัน ขอเป็นส่วนตัวสันโดษสันโดษ ห้ามใครมายุ่งห้ามใครมายุ่งเด็ดขาด ปิดไว้แล้วห้ามมายุ่งครับ <laughs> อ๋อนี่สักประมาณนี้ นี่ แล้วก็ปักไฟ แล้วก็นี้สักหน่อย <laughs> เพิ่มอีกโอเคได้ ไหนๆก็มีไม้นะนี่ นี่ไง ตัวเล็กมันไม่ทำอะไรเราใช่ปะ ดีดี ดีอะ ทำไหมเนี่ย มีเสียงด้วย <laughs> กลัวหมดแล้วเนี่ย นี่เป็นรูอีก เป็นรูฆ่ากูแน่เลยรูเหี้ยนี่ ขุดเพิ่มขุดเพิ่ม นะได้ประตูแล้วทิ้งแม่ง <laughs> ทิ้งแม่งไม่ชอบเก็บอะไรมาเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลัง แค่นี้แหละต้องการแค่นี้ ไม่เอาแล้วไม้อ่ะ นี่ ทีนี้ คำนวณ อ๋อ ซึ่ง หมู่บ้านอยู่ที่11ไม่ใช่242 242หาร8แล้วก็211หาร8โอเคประมาณนี้ที่จะได้มาซึ่งเราต้องไปทำประตูไว้ตรง30 26ตอนนี้เราพิกัดที่5 -8 ชิบหายแล้วเราต้องถอยไปทางนี้นี่ ใช่ป่ะ ถ้าอย่างนี้เอ้ยหล่นเกือบตายเกือบตาย30มันต้องเพิ่มไปฝั่งนี้โอเค ถ้างั้น เปิดประตูก่อนโอ้โห เปิดมาแม่งก็เฮี้ยเลย เปิดมาแม่งก็เฮี้ยลาย ซึ่งเราต้องตรงไปข้างหน้า เดี๋ยวเราค่อยทำทางดีๆตอนหลังดีกว่า อันนี้เราแค่เดินชั่วคราวเนาะ เพราะว่าถ้าเราขึ้นไปข้างบน คือถ้าขึ้นข้างบนกับลงข้างล่างข้างล่างไม่ได้อยู่แล้วต้องขึ้นข้างบนไปอีก ทำประตูข้างบนตรงนี้ แล้วก็ ไปฝั่งนี้ซึ่งก็ ประมาณนี้แล้วกัน ตรงไป แบบเดินไปก่อนเดินไปก่อน ค่อยทำทางดีๆในคราวหน้า โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ยฮะฮะฮะโอ้ยไอ้เหี้ยกูจะตายกูจะตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยกูติดอะไรวะ ยี่แม่งตีกูสองทีตายแล้ว ตีกูสองทีเองฮัลโหล โอเคครับตอนนี้ก็ พวกหานั่นอยู่ข้างบนนี่ <laughs> ซึ่งผมขุดทำทางลงข้างล่างแล้ว คือ มันต้องยอมวางมันต้องยอมเสี่ยงนี่ มันจะได้ safe สุดไง ผมต้องคนที่ save ชีวิตมากๆ <laughs> ต้อง save สุดๆอ่ะ นี่ออกมาทางนี้ ปิดด้วย <laughs> ต้อง save ทุกอย่างจริงเราจะต้องเสี่ยงตายไม่ได้ ชีวิตของเรามีค่า ห้ามตายงูๆนี่ลงมานี่พิกัดที่30จะอยู่ข้างหน้านี่ จากนั้นก็ไป26ใช่ไหม 26.37 โอเคเจอกัน 26.37 ตรงๆนะอย่างนี้ยังไงเราก็รอดอยู่แล้วเป็นไงล่ะฉลาด ไม่ฉลาดหรอกกลัวตาย <laughs> กลัวตาย โอ้โหโคตรไกลอันนี้แต่ก็ไม่ไกลมากนิดเดียวเราเดินไม่เยอะไง ถ้าเทียบกับเดินจริงๆแล้วมันเดินเยอะมาก เดินในชีวิตจริงแล้วก็พังอาชีพหาย <laughs> ดีนะเอาหินมาแต่กูไม่เอาไม้มาเว้ย เว้ยไม่น่าทิ้งไม้เลย ชีพหาย <laughs> ต้องกวางอีกแล้วเนี่ยโอ้ย ไม่อยากจะวางเองเลยมันเสี่ยงชิบหาย มันเสี่ยงถ้าตกลงไปก็คือเรียบร้อยนะ ผมพลาดนิดเดียวโอ้ยมีทอง แต่ว่า เลยมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่านี้ เป้าหมายเราใหญ่กว่านี้ไม่ใช่แค่มาเอาทอง นี่อะไรเนี่ย ต้องกดชิปให้มันกดชิปให้มัน แล้วก็วางข้างทาง กดชิปให้มัน นี่ชิปให้มัน <laughs> ไม่เอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย มันชอบวางผิดว่ะ แล้วก็26มันอยู่ตรงไหนวะ โอ้10 14 15อีก11บล็อกโอเคนับไป 1 2 3 4 5 ป๊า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  ป๊า5แล้ว5แล้วมันต้องทำรอบๆด้วย5แล้วก็6 7 8 9 10สีอะไร11โอเค ทีนี้ปักไฟ ปักไฟปักไฟ แล้วก็ ทำ กำแพงฝั่งนี้ก่อนเลย ก่อนเลย ก่อนเลย ประมาณนี้ ก็ทำ ฝั่งนี้ด้วย ทีก็ทำพื้นทำห้อง <laughs> เฉียบ เรียบร้อยอย่าล่วงครับ อย่าล่วง ขอร้องนี่นั่นแหละว่าอย่าล่วง อ๋อ ซึ่งมันจะต้องทำพื้น2บล็อก 2 1ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ถูกไหม แล้วก็อันนี้เป็นพื้น แล้วก็เป็นอันนี้ นี่ต้องขุดเครื่องบนท็อปหน่อยเพราะผมน่าจะต้อง ปีนขึ้นประตูเนเธอร์ นี่ หรือว่าทำแบบนี้ไปเลยวะเท่านี้ก็ได้นี่วะ นี่ไงโป้งหนึ่งอัน แล้วก็อันนี้ โป้งอีกหนึ่งอันเรียบร้อย ทีนี้ปูพื้นห้อง โอ้ย กลัวเว้ย <laughs> กลัว กลัว อันนี้ต้องทำเป็นประตูขึ้นมา3บาน3บานอะไรวะ3ช่อง3บล็อก ใช่ไหม กลัวทุกอย่างกลัวตกแล้วเนี่ยกลัวตก หวาดระแวง โอ้ยสวัสดีน้อง อันนี้ทิ้งไม่รู้ทำอะไรได้ทิ้งไปก่อนค่อยใช้ แล้วก็เอาวันนี้1 2เอาเกิน แล้วก็3ใช่ไหม1 2 3เรียบร้อยจากนั้นก็ขึ้นไปข้างบน โหที่ต้องปักท็อตนะเนี่ย ปักท็อตเฮ้ยอะไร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  โอ้มันเห็นกูจากข้างบนมันเห็นกูจากข้างบน มันจะลงมาแล้วชิบหาย กูปิดกั้นกูปิดกั้นอย่ามานะ มากู ต่อยหัวมึงนะต่อยหัวมึงนะกูเอาบล็อกตีมาดิ เอ้ยอะไรอะไรอะไรโอ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง ควาย หาเรื่องกูบักหำ แล้วก็ นี้ วางตรงนี้ตรงนี้ เสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วก็อันนี้ปิดหน่อย1 2เรียบร้อย สักที หลุดพ้นสักที อันนี้น่าจะไปเกิด ตรงไหนวะ ไม่รู้ เดี๋ยวไปเอาสตริงกันแล้วกัน นี่เราเดินมาจากตรงนั้นแค่นี้เองแล้วก็เดินขึ้น นิดเดียวไม่ไกล ถ้าเดินปกติโคตรไกลอ่ะแล้วก็เตรียมรับแรงกระแทกของการกระตุกได้เลย เพราะเราจะเปิดเครื่องเคียนี่ ไป กระตุกไหม นี่มาแล้ว โอเคเต็มเปี่ยม แล้วก็เอาไป มันก็ลำบากอยู่ดีแหละถ้าไม่เอา NPC มานี่มันก็ลำบากแต่ก็อะไรช่วงแรกก็ต้องแบบนี้แหละ ธรรมดา ประเด็นคือมัน <laughs> ไม่มาเกิดตรงหมู่บ้าน <laughs> มันไม่เกิดตรงหมู่บ้านวะ มันเกิดข้างล่าง นี่กูต้องขึ้นไปอีกกว่าโอ้โหโคตรไกลเลย แล้วเราไม่แคร์ ว่ะต้องทุบประตูนี้ทิ้ง ต้องมาทุบประตูนี้ทิ้ง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วก็ค่อยขึ้นไปข้างบน โอ้ย เดี๋ยวค่อยมาทุบ part หน้าแล้วกัน part นี้ได้ อะไรไปวะ ไม่ได้เลยดิ <laughs> ไม่ได้อะไรเลย เพราะว่า อะไร สุดท้ายแล้วไม่บรรลุผล มาเกิดข้างล่าง part นี้ได้อะไรวะ part นี้มีอะไรคืบหน้า มีแค่อัปเดต แล้วก็หาของ แล้วก็ เอา NPC ยัดลงซ่อง <laughs> มีแค่นี้ เออช่างมัน part นี้ก็เจอกันแค่นี้แหละ เจอกัน part หน้าแล้วกัน บ๊ายบาย